พี่ๆแต่ละคนเนี่ย
spoil เลย
ช่วยเอ้ยไม่ได้
ยังไม่ spoil
ไม่ได้ไม่ได้ ช่วยแบบว่าบอกให้หน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงจะต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องมือปืนแต่หลบ spoil ให้นิดนึงเริ่มจากพี่เฟยเลย
คือผมพูดงี้ครับ นี่คือหนังที่คุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ของคุณแน่นอนครับ
เฮ้ยเอาแบบปลาใสปลาใสดูไปข้างหน้าด้วยมือด้วย
นี่คือหนังที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของคุณแน่นอนครับ
ใช่ อ่า
คุณเข้าไปเนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังครับ แล้วคุณจะได้ครบรสครับ เปรียบเสมือนคุณกินโป๊แตกครับ ได้ทั้งเผ็ดได้ทั้งแซ่บได้ทั้งเครื่องครับ ผมว่าคุณจะสนุกไปกับหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เฟยด้วยค่ะ พี่แหลมเราต้องไม่น้อยหน้าค่ะ
ใช่ครับแน่นอนนะหนังเรื่องนี้พาคุณไปพบกับชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งที่มันเข้มข้นสุด
ไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุด
ๆถ้าคุณยังไม่ได้ดู ตั๋วอยู่ทางนั้น ซื้อแล้วเข้าไปดูซะ
อ่า
อันนั้นป๊อปคอร์นซื้อไปกินด้วยหนังน่ากลัวต้องกินขนมไปด้วย
อ่า
ซื้อตั๋วแล้วเข้าไปดูซะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่แหลมด้วยค่ะ พี่อาคะสักนิดสักนิด ข้ามข้ามหน่อยหน่อยเราหน่อยเรื่องแรกของเราเผื่อเราแบบ
กระเด็น ครับอยากให้ทุกคนไปดูเยอะๆครับ ตั๋วซื้อตรงนี้ป๊อปคอร์นซื้อตรงนี้ครับ เข้าไปดูเลยครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
ให้พี่อาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เบนขอเป็นมาดตำรวจหน่อยได้ไหมในเรื่องเลยเป็น character นั้นแต่ว่าช่วยพูดบอกเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คนไปดูหน่อย
เอาละ
เอาเป็นมาดนั้นเลย
ตำรวจยากแล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าฝาก มือปืนนะครับ ผมบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยมีนักแสดงมีทั้งมีเราด้วยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีพี่นกฉัตรชัย มีพี่ตุ๋ยอรุณนะครับผมมีฟ้าสาริกานะครับ บอกชื่อไปแค่นี้ก็ ป๊อปคอร์นอยู่ฝั่งนู้น ตั๋วอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ตรงนั้น
แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อ
ครับ
มีสองฝั่งแล้วยังไงต่อ
นั่น ก็ ไปดูเยอะนะครับครับผมครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เบนด้วยนะคะ
เฮ้ย
สุดท้ายค่ะพี่พุทธพ่วงกับมือทองเราช่วยเล่าเรื่องย่อๆให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูรีวิวมาเลยหรือยังไม่ได้รู้เลยว่าเอ๊ะมีหนังเรื่องมือปืนเข้าเหรออยากดูจังเลย ช่วยแบบว่าเล่าให้ฟังสั้นๆได้ไหมคะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร
ครับก็ก่อนอื่นในที่นี้ใครยังไม่ได้ดูมั้งครับ ครับ
อ่า
โอ้มี
กด กดตัวเลยครับพี่ครับก็มือปืนนะครับก็แน่นอนที่สุดครับก็ผมจะเล่าอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากชีวิตมือปืนครับมันก็คือเรื่องราวของแก๊งกลุ่มเพื่อน3คนครับรวมถึงลุงต่อ หนังผมอาจจะไม่ได้เล่าว่า background ตัวละครเป็นยังไง แต่ชีวิตของพวกเขาครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่พี่ดูในหนังครับ ยันวินาทีสุดท้ายครับ อาจจะเล่าย่อๆให้เห็นว่าการเดินทางของมือปืนและจุดจบเป็นยังไงครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามือปืนจะต้องสูญเสียหรือจะยังไงครับ แต่มันจะมี detail เล็กๆ น้อยๆ ที่จะทำให้พวกพี่ๆได้รู้ว่าสติเวลาที่เราอยู่ในเวลาคับขัน หรือแวดวงวงการอาชญากรรมอะครับ มันโหดร้ายแค่ไหนครับ ก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ยังตัดสินใจอยู่ครับ ขอกดบัตรได้เลยนะครับพี่ครับ ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่พุทธด้วยค่ะ